กาลครั้งหนึ่งแห่งรามเกียรติ์ ต่อสู้แห่งวิชา แห่ง วานร เจ้าแห่งพระราม การต่อสู้แห่ง กรุงลงกา
ป่นกระดูกมันให้ละเอียด
การต่อสู้แห่งโลกนี้ เราต่อสู้แห่งเทพวิหาร เรารามเกียรติ์ต่อสู้แห่งวายร้ายแห่งรามเกียรติ์ เจ้าเป็น ปีศาจเป็นชั่วร้าย ทั่วไป
เหตุเกิดจากกรรมเก่า เป็นปัจจัยที่ทำให้มันไม่สงบ รูปสังขารยังคงรอจิต ที่ลุด้วยเพลิงโทสะ วนเวียนเร่ร่อน ต่อสู้บ่วงกรรมของ
เจ้าเป็นข้าไว้
หากเจ้าเข้ามารับใช้ข้าในวัง
เรา เจ้าพญายักษ์
ข้าจะให้ทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนา
แห่งโลกนี้
เป็นพระมหากรุณาต่อข้ายิ่งนัก
เอาโลกต่อสู้ปีศาจร้ายอ่อน
ข้าได้กลิ่นของความอาฆาตพยาบาทมันอยู่ในตัวของเจ้า
เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือก ให้ต่อสู้และขับไล่อวิชชา
ความร้ายกาจ แห่งชั่วร้าย ต่อสู้แห่งวายร้าย
เจ้าเหรอ จะหยุดข้า
โคตรมัน
เจ้าหยุดข้าไม่ได้หรอก
การต่อสู้แห่งรามเกียรติ์ ต่อสู้แห่งวายร้ายแห่งยุทธกัต ยุทธกัตแห่งโลกาต่อสู้พญายักษ์แห่งธนูจับตัวนางสีดา ต่อสู้แห่ง พญายักษ์ ต่อสู้ แห่งวานร เรื่องเจ้า อ่อน เรื่องราวการต่อสู้แห่งโลก บัดนี้ การต่อสู้หรือไม่ใน ตำนานรามายณะรามเกียรติ์ ครับบัดนี้เป็นต้นไป